การเร่งการเติบโตแรงต่างเพราะว่าเมื่ออุดมสมบูรณ์และทุกอย่างพร้อม พืชผลผลิตมันก็จะออกมาตามที่ควรจะเป็นนะครับนะอันนี้คือจุดแรกนะครับ อันที่สองครับอันนี้เห็นอาจารย์หนุ่มบอกว่าอันนี้ก็คือจุดที่ว้าวเหมือนกันที่เรามีอยู่ใน Power 9 เป็นยังไงครับจุดแข็งที่สองอาจารย์หนุ่มเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ จุดแข็งที่2เนี่ยพอมาเจาะลึกแล้วเนี่ย ผมเพิ่งทราบว่าธาตุอาหารเนี่ยในวงการบ้านเรายังวนเวียนอยู่ประมาณ 16-17 แร่ธาตุ
อืม
รวมทั้งหลักรองเสริมแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงที่ PR9 เนี่ยก็เรียกว่า ผมยังงงบอกเอาจากไหนมาต้อง60แร่ธาตุนะพอมาดูแล้วเนี่ยบอก
ครับ
จริงๆแล้วนี่งานวิจัยระดับโลกนะเราเนี่ยวงความรู้เราอยู่แค่วงแคบๆพอมาศึกษาแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีการวิเคราะห์ธาตุอาหารนะจากพืชทั้งหมด93ชนิดเนี่ย นะพบว่าธาตุอาหารที่เป็นองค์ประกอบถึง59ชนิดเนี่ยเป็น ธาตุอาหารที่พืชต้องการนะแต่ว่าการที่พืชมันขาดธาตุอาหารเหล่านี้เนี่ยเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันไม่แสดงอาการให้เรารู้ครับ เราก็จะเคยชินกับการให้ธาตุอาหารที่10กว่าแร่ธาตุฉะนั้นผลผลิตมันก็ได้ตามที่เราเคยได้ครับแต่พอมีโอกาสได้มาทดสอบอันนี้คือเป็นเครื่องชี้วัดได้เลยว่า
อืม
เกษตรกรได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาแบบ ประหลาดใจครับใช้คำนี้ได้เลยนะครับประหลาดใจ
ครับ
นะแล้วผมก็ตอกย้ำด้วยว่าวันนี้เนี่ย พืชไม่จำเป็นจะต้องการธาตุอาหารเยอะ มากอย่างที่เราให้ครับ เพียงแต่เราให้เขาครบถ้วนเท่านั้นเองดังนั้นการให้อาหารของทางดิน
อืม
ทางใบที่เคยใช้เนี่ยเขาลดแบบชัดเจนมากอันนี้เรียกว่าลดแบบหน่วยต่อหน่วยได้เลย
อืม โอ
อันนี้คือยืนยันว่ามีจริงครับ
้
นะ60แร่ธาตุมีจริง
อ่านะ
ครับแล้วก็เห็นผลชัดเจน
ครับผมนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามความรู้เดิมๆนะครับที่ทางเกษตรกรนะครับหรือว่าผู้ที่แบบคลุกคลีอยู่ในวงการเกษตรเนี่ยก็จะแบบว่าธาตุอาหารเสริมอาหารรองเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ16-17ชนิดเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าจากงานวิจัยนะครับที่เป็นงานวิจัยแบบทั้งโลกเนี่ยครับคือเขาบอกว่าเขานำพืช93ชนิดเนี่ยมาแกะข้างใน ปรากฏว่ามันมีองค์ประกอบแร่ธาตุเนี่ยมากถึง59ชนิด แสดงว่า16 17ชนิดเนี่ยคือมันไม่เพียงพอละบางทีเราเองดูแล พื้นที่เราอย่างดีเลยครับเราก็งงว่าทำไมผลผลิตเราไม่ได้บางทีในพื้นที่เราอะพวกดินหรือว่าแร่ธาตุต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ครบถ้วนสำหรับพืชของเราก็ได้จริงไหมครับนาหนุ่ม
จริงครับแก้ปัญหาการขาดธาตุอาหาร
อ่านะครับ
ด้วยวิธีการเรียกว่าเพิ่มธาตุอาหารก็ได้ลงในดินได้เลยครับอันนี้ก็เป็นจุดว้าวหนึ่งนะที่เอ๊ะธาตุอาหารปริมาณเล็กน้อยเนี่ยฉีดลงดินทำไมมันมีปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในดินอันนี้ผมไปเจอมาหลายแปลง
อ่า ครับ อือหือ
นะยืนยันได้ก็ว่ามีจริงครับมีคนถามบอกเอ๊ะตรงนี้ใช้น้ำหมักใช้จุลินทรีย์อะไรหรือเปล่านะทำไม
อ่าครับ
พืชมันงามดีจังเลย
ครับ
อันนี้คือพิสูจน์ได้ เป็นการ ทดสอบเรื่องธาตุอาหารตรงนี้ครับเป็นผลชัดเจนมากครับอาจารย์
ว้าวจริงนะฮะ TE60 นะครับแล้วก็อันนี้เป็นงานวิจัยจากแลบระดับโลกด้วยนะครับชื่อ ACTA Lab นะครับแล้วก็ใช้วิธี
ใช่แอคตาแลบ
Atomic Spectroscopy นะครับในการวิเคราะห์แร่ธาตุหลักของพืชออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ บางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่าในพื้นที่นี้ที่เราไปปุ๊บเนี่ยขาดแร่ธาตุอะไรบ้าง มันไปตรวจวิเคราะห์ยากมากเลยนะครับว่าจะขาดอะไรบ้างสู้ว่าเราใช้แบบเขาเรียกว่าสำเร็จรูปครับก็คือใน Power 9เนี่ย1ซองเนี่ยครับจะมี TE60 ก็คือแร่ธาตุทั้งหมด 60 ชนิดนะตามตารางเนี่ยครับอาจารย์หนุ่มเยอะมากนะ
โอ้
มีอยู่ใน
แต่จริงๆผมมาดูแล้วนะ
ครับ
ธาตุที่มีในตารางเนี่ยเป็นธาตุอาหารที่มันเป็นประโยชน์ต่อพืชหมดเลยครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ได้ทราบว่ามีธาตุตัวหนึ่งนะฮะที่ผมไป search ดูไปค้นคว้าดูเพิ่มเติมก็คือ เป็นแร่ธาตุแลนทานัม ซึ่ง
แลนทานัมครับ
แร่ธาตุตัวนี้นะครับมันมี ผลกับเชื้อโรคฮะนะหรือพวกแบคทีเรียที่เป็นพิษกับพืชเนี่ยครับเมื่อมันกินเข้าไปเนี่ยมันก็กระบวนการการถ่ายมูลของเขาเนี่ยมันล้มเหลวหมดเลย
ว้าว อืม
ทำให้การแบ่งตัวของเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเหล่านี้ครับมันก็ ลดลงโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
อืม
แค่ได้รับธาตุอาหารที่เราเติมให้แค่นั้นเองครับแต่ได้บอกว่าวันนี้ทำไมไม่ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อไวรัสนะฮะนี่คือ
ว้าว
นะมูลเหตุหนึ่งนะที่ทำให้เรามาไขข้อข้องใจให้กับเกษตรกรได้
นี่